ครับ อันนี้นะครับผมจะนะครับ ขอสัมภาษณ์ตาหน่อยหนึ่งว่านะครับ ทำไมมีบุญบารมีขนาดนี้ ตาเกิดปีอะไรครับผม ต้องใส่เนาะ ครับ ใส่แมสก่อน ต้องเตรียมพร้อม เราช่วงนี้นี่โควิดระบาดนะ โอไมครอนก็ระบาด เราต้องระวังตัว นะ คุยกับตาหน่อย ตาเกิดปีหยังครับผม
2492 ปี
ฉลู ฉลู แม่ล่ะ แม่ล่ะครับ ปีหยังครับ
แม่นั่นเหรอ
ครับ
ปีกุล
ปีกุล
เออ น้ำหมู น้ำจ๊าง
โอ้ ครับ ปีกุล ปีกุลกับฉลูเนาะ
เออ ฉลู
ปีฉลูกับปีกุลนะครับ ที่ได้อยู่บ้านหลังใหญ่คฤหาสน์อย่างนี้นะครับ ได้เพราะลูกสาวเนาะ ลูกสาว ลูกสาวเกิดปีหยังครับนี่
ลูกสาวเกิดปี คนนั้น คนสุดท้องนี่ปีวอกครับ พ.ศ. 2500
คนที่มาสร้างบ้านหลังเนี้ย
523
ฮะ
523 นะครับ
ปีวอกนี่นะ
ปีวอก น่าจะเป็นปีวอก อุ้ย
ใช่ไหม
น้อยปีหยังก็
คนที่มาสร้างบ้านนี่นะ
ฮะ น้อยนะ เออ มาเพ่ก็ดู น่าจะนะ 1523 นะครับ
ปี 23 มันเนาะ
น่าจะปีวอก
เออ 23 ปีวอกครับผม
เออ ปีวอก
คนที่มาสร้างบ้านนี่นะ ครับ ครับ คนที่มาสร้างบ้านนี่คือคนที่เกิดปีวอกก็คือนะครับ เป็นพญาลิงขาว หรือคนที่เกิดปีวอกในส่วนมากก็มีศักดิ์ศรีคุณา แล้วว่าศักดิ์ของนะครับ สมบัติจักรพรรดินั่นเองครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอยู่ในชั้นของเจ้าจักรพรรดิ หรือถ้าเป็นคนจีนเนี่ยเขาเรียกว่าจักรพรรดิเลย
จักรพรรดิเลย
ครับผม ครับ คนที่เกิดปีวอกเนี่ยจะมีขาล ละกา จอ แล้วก็ปีวอกนะฮะ พญาเซียน แต่นี่แหละก็คือด้วยบุญบารมีของคนเกิดปีหมู ปีฉลู ปีฉลูเนี่ยในหลวงยกให้เป็นพญาโคนะฮะ ซึ่งมีคุณต่อแผ่นดินมากเลยนะ พญาโคนี่นะ
พญาโค
ครับ แล้วก็ปีหมูเนี่ยเป็นปีที่อุดมทรัพย์สมบูรณ์ เป็นคู่บุญบารมีนะครับ เขาเรียกว่าเป็นคู่บุญบารมีตั้งแต่ชาติปางก่อน จนได้อยู่บ้านหลังคฤหาสน์หลังใหญ่ อันนี้มีเสากี่ต้นครับนี่
30 ครับ
30 ต้นนี่นะ
ครับ
นั่นแหละนะ มีเสาอยู่นะ ดูเสานี่นะ 30 ต้นนี่นะ เสาใหญ่ๆ เนี่ย เนี่ยนะครับผม พอดีนี่นะ
โอ้ ครับ
เขาจะขายแค่ล้านเดียวครับผม ขายล้านเดียว โอ้ บ่ใจ้นะ พูดเล่นนะ หยอก หยอก หยอก
หยอก
บ่ได้ขาย เปิ้นบ่ได้ขายแล้วครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็น โอ้โห คฤหาสน์หลังใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวพี่โอมให้จะดูข้างหน้านี่ครับกำ โต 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 ไปอยู่ข้างหน้านี่นะ โต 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 นี่เนาะ โต ดู โต ดู ดู อ๋อ สร้างไว้หมดกี่ล้านนี่
ทาสีนี่สุดหมดกว่าล้าน ล้านกว่าครับ
ล้านป๋าย
ไอ้นี่แต่บ่ได้ว่ากันเลย
โอ้
ไปปลูกกันมาบ่ได้
คือรวมแล้วประมาณ 2 ล้าน
ครับ
ในการสร้างทั้งหมดนี้นะ
อันนี้อันนี้ก็อันนี้คนปีวอกหลังคาก็แม่นแม่นหมดเลย
นะครับ โอ้ ครับผม
อันนี้ได้เอ้ยมัน
อ๋อ โอ้ ช่วยๆ กัน
ช่วย
คือลูกๆ ลูกสองสามคนช่วยกันด้วยนะครับ นะครับ นี่ดูกันนี่ คฤหาสน์หลังใหญ่หลังโตที่นะฮะ พี่โอมอยากจะให้เห็นนะครับ ก็คือด้วยบุญบารมีนี่แหละคนเราเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่านะครับ คนเราเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีอะไรกับปีอะไร ถ้าดวงมันสมพงษ์กัน ชีวิตมันก็จะราบรื่น มันจะง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ